สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชม มาปลูกต้นรวยไม่เลิก แบบโชว์โขดกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาปลูกในภาชนะที่เราไม่ได้ใช้ก็คือชามเก่านะคะ ชามเก่าเราก็สามารถปลูกโชว์โขด แบบไม่ต้องเจาะรูกันได้นะคะ อย่างที่บ้านเรามีชามเก่า ถ้วยเก่ากะละมังเก่าต่างๆนะคะ เราก็นำมาเป็นภาชนะในการปลูกต้นไม้ของเราได้ อย่างว่านรวยไม่เลิก เราก็สามารถปลูกแบบโชว์โขดเพื่อให้ เห็นโขดสวยๆและต้นงามๆนะคะ การเลี้ยงไม้โขด โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ใช้ภาชนะเจาะรูนะคะ เพราะว่าเราจะใช้วิธีรดน้ำแบบให้ซึมผ่าน แต่ไม่ให้แฉะนะคะ ในการเลี้ยงรากก็จะทำให้ต้นของเขาโตดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็คือชามเก่าหนึ่งใบนะคะ วัสดุในการปลูก ก็มีหินภูเขาไฟ ผสมด้วยมะพร้าวขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวสับหยาบ แล้วก็ดินร่วน สามส่วนผสมกันเข้าไปนะคะ แล้วเราก็เทไปเลยค่ะ การใช้หินภูเขาไฟในการเป็นส่วนประกอบ ก็คือจะทำให้เป็นตัวเก็บความชื้นนะคะ แล้วก็น้ำไม่ขัง ถึงขังหินภูเขาไฟก็จะเป็นตัวดูดน้ำนะคะ ทำให้ไม่แฉะ เมื่อรองก้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาปลูกกันเลยค่ะ วิธีข้อดีของการปลูกโชโขดนี้ก็คือ เราจะทำให้เห็นโขดของเขาน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็บีบกระถาง เพื่อที่ให้ต้นของเขาออกง่าย ว่านรวยไม่เลิกนี่เขาก็แตกกอเก่งนะคะ ฉะนั้นเวลาเราเลี้ยงแบบโชโขด ก็จะทำให้ต้นสวยได้ง่าย แล้วก็เห็นโขดที่ชัดเจนค่ะ นี่นะคะ ก็เป็น รากของเขานะคะ เดินดีมากๆ ส่วนโขดอย่างต้นนี้ก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็เป็นหัวกลมๆแบบนี้ แล้วก็เริ่มจะแตกหน่อ เห็นไหมคะ เราก็ใช้ดิน ส่วนที่ติดมาเราก็จะใส่ไปในนี้เลย เพื่อที่ว่าเป็นการปรับสภาพในตัวนะคะ จะทำให้ต้นของเขาเจริญเติบโตได้งามดีมากๆ บางครั้งการปลูกต้นไม้เราก็ใช้พัสดุ พัสดุในการปลูก ของใช้ในบ้านนะคะ ที่เก่าเก็บ ถ้วยชามต่างๆ แล้วก็ อันนี้วิธีโรยเราก็โรยวงกลมนะคะ โรยอย่างนี้ให้เต็มให้นูนนะคะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รดน้ำ วิธีการรดน้ำก็รดจากปลายนะคะ เพื่อให้น้ำซึมผ่านได้ดี ค่อยๆเหยาะไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใช้ฝักบัวขนาดจิ๋วนะคะ ในการรด แล้วทีแรกเราก็ระมัดระวังนิดนะคะ อย่าให้ดินไหลออกจากชาม เหยาะไปเรื่อยๆ เพื่อที่ความชื้น จะได้ดูดเข้าหากันนะคะ จะทำให้โคกของเราสวย การปลูกไม้เลี้ยงโคกต้องทิ้งระยะสักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เราก็จะได้โคกที่สวยงาม นี่ค่ะ ก็เป็นการปลูกต้นรวยไม่เลิกนะคะ แบบโชว์ขวด แบบโชว์โขดนะคะ ด้วยชามเก่าของเราก็สวยงามอย่างที่เห็นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ